ชี้มาอย่างนั้นอะ
Oh my god
อย่างนี้โอม่าเราไม่มาโอม่าเรากลัว มาก
Oh my god
ตอนนี้ทุกคนอยู่ที่หนองปิงนะคะ
ค่ะ สูงมากค่ะ
เป็นไงคะ
เสียวบวย
ตีน
เสียวมาก
ตีน
น้องรักเป็นไงบ้างคะ
ดีค่ะ เหมือนจะไม่เต็มใจแต่ก็ดีค่ะ
ไม่ชอบเหรอ
ชอบค่ะ
สูงค่ะ
น้ำอย่างเงี้ย น้ำอย่างเงี้ย
น้ำค่ะ
น้องหญิงเงยหน้า หนึ่งสองสาม
น้ำอย่างนี้ดิฉันโอเคนะคะ แต่ให้ดิฉันตกจากนี้ไปเจอหินนะดิฉันไม่โอเคเลยค่ะ
สวยอ้อ
เนื่องจากว่าเมฆหมอกเยอะนะคะ เราเลยมองไม่ค่อยเห็นอะไรเท่าไหร่ค่ะ
ใช่ค่ะหมอกลงค่ะช่วงนี้
หมอกลงค่ะ
เรามาเจอกับช่วงหมอกค่ะ
อันนี้โอมาค่ะ
น้องกำลังถ่ายรายการ
อันนี้ซูเปอร์โมเดลนะคะ
Megga G อยู่ค่ะ
อันนี้น้องนางงาม
เจี๊ย
อันนี้เพื่อนนางงาม
แมกกะจีวันเดอร์ทิปนี
อันนี้ผู้จังนิม
่
ด้วยจิ้งหนิม
ผู้จังนิม
อยากมีบ้าน